ตัวท็อป ราคาต่ำกว่าพัน วันนี้จะพาพี่ๆที่หน้าเท้าบาน มาเลือกรองเท้าที่เหมาะสมกับเท้า จะมีรุ่นไหนกันบ้าง ไปชมกันเลย รุ่นแรก รองเท้าฟุตซอลแพนเวฟ2เอ็นวลอย รองเท้าฟุตซอลหนังวัวแท้ ยืดหยุ่นได้ดี ทนทานต่อการใช้งาน ตัวหนังขยายตัวตามหน้าเท้า ไม่บีบเท้า ดีไซน์สวย งานปัก งานตัดเย็บเป็นงาน handmade ทำด้วยมือทั้งหมด ปากรองเท้าเย็บย้ำเรียบร้อย ด้านในบุโฟมพร้อมหุ้มผ้า save เอ็นร้อยหวาย ใส่แล้วนุ่มเท้า ซอกด้านใน save ฝ่าเท้า support ทุกๆการเคลื่อนไหว พื้น Non Marking Sole ใช้ได้กับทุกๆสนามเลยค่ะ ต่อมาเป็นรองเท้าฟุตบอลร้อยปุ่มแพน Wave 2 Turf Upper และดีไซน์เหมือนตัวรองเท้าฟุตซอลเลยค่ะ หน้าเท้าบานสวมใส่ได้สบายๆ ต่างกันตรงที่ชุดพื้น พื้นรุ่นนี้เป็นปุ่ม turf หรือตัวร้อยปุ่ม ลงเล่นสนามหญ้าเทียมได้เป็นอย่างดี ตัวสุดท้ายสตั๊ดแพนเวฟ2 23.1 ตัวท็อปคลาสดีไซน์และตัวหนังด้านนอกเป็นเหมือนอีก 2 รุ่นเลยค่ะ ปากรองเท้าไม่ได้เย็บ ด้านในบุโฟม save เอ็นร้อยหวาย ชุดพื้นปุ่ม FG ลงเล่นได้ทั้งสนามหญ้าจริงและหญ้าเทียม ทั้ง 3 รุ่นจัดโปรวันแห่งความรักอยู่นะคะ จาก 1,490 เหลือเพียงคู่ละ 998 บาทจ้า สนใจกดสั่งซื้อที่ตะกร้ากันเข้ามาได้เลย